สอนใส่ชื่อต่อจากชื่อ Facebook ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกท่านมาใส่ชื่อต่อจากชื่อ Facebook นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาเรียกกันว่าชื่อเล่นเนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีด มุมบน ขวามือ กดไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ จากนั้นค่ะท่านผู้ชมให้เรากดไปที่แก้ไขโปรไฟล์ ทีนี้พอได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้น และหาคำว่าแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับคุณ แก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับคุณ ถ้าเจอแล้วให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ ทีนี้ให้เราเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น หาหัวข้อที่เขียนว่าชื่ออื่นๆ หาหัวข้อที่มันเขียนว่าชื่ออื่นๆนะคะ พอเจอแล้วก็กดไปที่เพิ่มชื่ออื่น ทีนี้เราก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการใส่เข้าไปได้เลย สามารถใส่ได้ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะท่านผู้ชม อย่างของน้ำก็จะเป็นนี่เนาะ โอเคนะ ทีนี้เราก็กดติ๊กถูกแสดงไว้ด้านบนสุดของโปรไฟล์ ก็คือว่าเราจะให้มันเนี่ยต่อจากชื่อข้างหลัง Facebook ของเรานะคะ ทีนี้ถ้าเราติ๊กถูกเสร็จแล้วก็ให้เรากดบันทึกได้เลย จากนั้นกดแตะออก แตะออก แล้วก็รีเฟรช เห็นไหมคะท่านผู้ชม และนี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มชื่อเล่นใน Facebook ค่ะ